กรมทางหลวงชนบทยอมรับ เปลี่ยนโครงการซ่อมแซมถนนมูลค่า 24 ล้านบาท หลังชาวบ้านทักท้วง พร้อมยืนยันว่าเส้นทางที่ชาวบ้านอยากให้ปรับปรุงอยู่ในงบประมาณปี 2568 แล้ว เพียงแค่คนละช่วงเวลาดำเนินการเท่านั้น
ผมวันนี้นะครับ
ที่อบต.ควนโพ อำเภอเมืองจังหวัดสตูล กรมทางหลวงชนบท โดยกระทรวงคมนาคม ได้ประสานขอให้นายบุญมาโดยพิลา นายกอบต.ควนโพ เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่น เพื่อชี้แจงเหตุผลที่ชาวบ้านและผู้นำอาจมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน กรณีการก่อสร้างของกรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม โครงการก่อสร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชน งานก่อสร้างโครงการซ่อมแซมผิวทาง แอสฟัลต์คอนกรีต ปรับปรุงชั้นทาง งานบำรุงถนนสายสต3001 แยกทางหลวง 404 บ้านฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ด้วยงบประมาณ 24,492,000 บาท ซึ่งชาวบ้านเรียกร้องว่า เส้นทางถนนที่กรมทางหลวงชนบทกำลังจะทำนั้น เส้นทางยังคงใช้การได้ดี แต่มีเส้นทางอีกช่วงหนึ่งประมาณ 1 กิโลเมตรครึ่ง กลับยังไม่ได้รับการดูแลหรือซ่อมแซม ซึ่งเป็นเส้นทางสต3001 เหมือนกัน ทำให้เป็นที่มาของการชี้แจงไขข้อข้องใจของชาวบ้าน และผู้นำชุมชนในครั้งนี้ ซึ่งในเรื่องนี้นายวิเชียรพรหมยก นายช่างโยธาอาวุโส สำนักบำรุงทาง กรมทางหลวงชนบท พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ชี้แจง และสร้างความเข้าใจให้กับผู้นำท้องที่และท้องถิ่น ถึงเส้นทางที่ชาวบ้านอยากให้มีการดำเนินการนั้น อยู่ในแผนซ่อมแซมอยู่แล้วในปี 2568 ซึ่งเข้าใจว่าชาวบ้านบางส่วนอาจจะยังไม่ทราบ
ทางนี้เป็นทางที่ว่าก่อสร้างมานานแล้ว ตอนนี้ช่วงที่ผมมารับเป็นปกครองท้องที่เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่7ตำบลควนโพเนี่ย นี่เป็นปีที่15แล้วอายุของการทำงานของผมปีที่15ก็ผมได้มาปี53ได้การเลือกจากชาวบ้านมาอันนี้เป็นปีที่15แล้วแต่ตอนนี้ทำมาก่อนหลายปีแล้วก็มีการชำรุด ผุพังก็บ้างแล้วเยอะแล้วแล้วก็อยากถนนคับแคบด้วยชาวบ้านต้องการให้ถนนสายนี้เป็นถนนสายท่องเที่ยว เป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดสตูลแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวของไปที่มิลังหาดทรายยาวหยงโปฝั่งนู้นด้วยเลยอยากขยายแล้วก็ว่าการสัญจรไปมาก็สะดวกขึ้น ลดการ อุบัติเหตุในพื้นที่ด้วย
ตรงนี้จะเป็นงบประมาณของ67แต่ว่ามันก็ตกไปแต่ว่าของ68มันก็มารองรับอยู่แล้วครับแต่ว่าทางพื้นที่อาจจะไม่ทราบข้อมูลว่า มันมีงบ 68 มาเชื่อมต่ออยู่แล้วครับก็เลยจะให้มาทำตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีอะไรอยากจะสื่อสารกับพี่น้องชาวบ้านที่อาจจะรับฟังข่าวตอนนี้บ้างคะ
ครับ คือจริงๆแล้วทางหลวงชนบทเองก็ยินดีรับฟังข้อคิดเห็นที่มาเสนอแนะเพื่อจะนำไปปรับปรุงแล้วก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ถนนครับ แล้วก็จะได้ประสานกับทางหลวงชนบทจังหวัดครับ ก็เพื่อจะได้ส่งไปทางกรมครับผมก็ยินดี จะรับฟังแล้วก็รีบไปปฏิบัติตามเพื่อจะได้ เป็นความต้องการของชาวบ้านที่ดีขึ้นครับ
อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน